สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้าน มื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงฮวงไข่เนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่น้อง ไข่หน่วยใหญ่ๆ ใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง แซ่บๆเลยเนาะ บรรยากาศยามแลงจ้าพี่น้อง ลมเย็นๆเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกัน อันนี้ต้นตะไคร้ บักใหญ่ หอมๆจ้าพี่น้อง แกงมาฮ้อนๆเด้อจ้า ซดแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง พวงงามๆ มึงเนี่ยจ้า ไข่หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ซดน้ำก่อนเนาะ หน่อไม้ส้มกับไก่จั่งแม่นถืกกันจ้ะพี่น้อง ไข่ไก่จ้ะ ฮวงไข่ พริกกะเหรอ ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ เข้ากันจ้ะพี่น้องกับหน่อไม้ส้มเนี่ย ใส่ผักอีตู่ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ ฮ้อน มันๆ แนวกินบ้านๆ แต่ว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ใส่ปลาแดกผงชูรสเนาะจ้ะ ตอนแลงอากาศดีจ้ะพี่น้อง เย็น ลมเย็น ใส่ผักอีตู่ ยามแลงมา นกฮ้องไหมจ้ะพี่น้อง บรรยากาศแฮง บรรยากาศดีแฮง หน่อไม้ส้มนี่ก็เอาไปล้างก่อนจ้ะพี่น้อง สองน้ำ แล้วซั่นสิส้มโพดเนาะจ้ะ แบบนี้พอดี ส้มๆ นัวปลาแดก ฮวงติดกัน นี่ เป็นตาเฮ็ดไวอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อันหน่อไม้ส้มนะ ฮอดยามบ่ค่อยมีหน่อไม้แล้ว เอาออกมากินแซ่บแซ่บ อ๋อ มีแต่พวงใหญ่ๆ มะขามก็กำลังอันสุกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ มะขามแก่เนาะจ้ะ บ้านพี่น้องเพิ่นซื้อโลละจักบาทเนาะจ้ะ บ้านกุ้งนะเพิ่นซื้อโลละ 40 เนาะจ้ะพี่น้อง โลละ 40 มะขามจิ้ม มะขามแกะในมันจ้ะ หน่วยใหญ่คักเลย มะขามก็อึดเด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งต้นก็บ่ค่อยมีแล้วจ้ะ หน่วยก็บ่ค่อยเป็นปีนี้ ต้นก็บางคนก็ตัดเฮ็ดถ่านเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยเป็นหมากแน่ ปีนี้เฮาบ่จับจ้ะ สมัยตะกี้เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมาซื้อมะขามเนี่ย สิมักไปขายจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิแถมฮอนเนาะจ้ะ บ้านกุ้งตะกี้เนาะ แถมฮอน แซ่บแซ่บ คือจั่งว่าอยากกิน อยากกินแหมจ้ะพี่น้อง ซื้อเอาก็ได้อยู่ แต่ว่าอยากจิ้มมะขามไปให้เพิ่นเอาให้แหมจ้ะพี่น้อง ไผได้หลายโลเพิ่นก็ให้หลายเม็ดแหมจ้ะ เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ แกงพวงไข่เนาะจ้ะพี่น้อง แกงพวงไข่ ฮวงไข่เนาะจ้ะพี่น้อง รวงไข่เนาะจ้ะ จักเพิ่นเอิ้นว่าหยังภาษากลางเนาะจ้ะพี่น้อง รวงไข่ แกงพวงเนาะจ้ะ น่าจะพวงเนาะ แกงพวงไข่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มแม่เพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะ เฮ็ดไว้ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง นัวๆส้มๆเนาะจ้ะ เข้ากัน หอมผักอีตู่ หอมนัวน้ำปลาแดก หอมน้ำปลาแดกเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บเนาะจ้ะ พี่น้องมักก็ฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เนาะจ้ะ กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ